ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์หน้าที่ 9 และ 10 แล้วก็สมุดฝึกเขียนตามรอยประเลข 5 ไทยกันนะคะ ค่ะ ไปเริ่มทำแบบฝึกหัดทักษะคณิตศาสตร์หน้าที่ 9 ก่อนเลยนะคะ ค่ะ ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพ แล้วเขียนตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่างที่กำหนดให้นะคะ ค่ะ เรามาเริ่มที่คุณหนูนาชี้ภาพแรกก่อนเลยเนาะเรามาช่วยกันนับหน่อยสิคะ มีจำนวนใบหน้าคนเท่าไหร่ ค่ะ เริ่มกันเลย 1 2 3 4 5 มีเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ 5 เขียนเลข 5 ลงไป ลากลงมา โค้งเหมือนคนท้องแล้วก็ทำหลังคาให้หน่อย ก็กลายเป็นเลข 5 อาราบิกนั่นเอง ค่ะ ต่อไปใบหน้าเด็กๆเป็นยังไงนะ เสียใจอะไรเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่คะ ช่วยคุณหนูนานับหน่อยสิคะ 1เราก็ใส่ตัวเลขอะไรลงไป เลข 1 ลงไป ลากเส้นตรงบนลงล่าง แล้วก็เติมลงยาวลงมาหน่อยนึง ก็กลายเป็นเลข 1 ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ นับกันหน่อย 1 2 3 4 5 เลข 4 เรือใบ ลากเส้นตรงจากบนลงล่าง ขีดเส้นตรงยาวมา ตัดกันเสร็จแล้วที่เหลือเด็กๆไปลองฝึกทำนะคะ คุณหนูนาอยากเห็นฝีมือของเด็กๆบ้าง ค่ะ ไปดูหน้าที่ 10 กันต่อเลยนะคะ ค่ะ หน้าที่ 10 ให้เด็กๆสังเกตภาพเหมือนกันค่ะ แล้วก็เติมตัวเลขเพื่อเรียงลำดับ 1 ถึง 10 นะคะเด็กๆเรามาเริ่มนับเลขกันก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะเขียน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มาเริ่มเขียนกันเลย เลข 1 มีละไม่ต้องเติมค่ะ เขียนเลข 2 คอเป็ด เลข 3 ยักษ์มีแล้ว เลข 4 เรือใบ เลข 5 มีแล้วไม่ต้องเติมค่ะ เลข 5 คนท้อง เลข 6 นกหวีดมีแล้วไม่ต้องเติมค่ะ เลข 7 คันล่ม ขีดมา เลข 8 แว่นตามีแล้วไม่ต้องเติม ต่อไปเลข 9 หัวโต เขียนวนลงก่อนนะคะลูก วนขึ้น กลม ลากตรงค่ะ ก็กลายเป็นเลข 9 เลข 10 เสาธงกับไข่ต้ม ค่ะ เด็กๆอยากระบายสีรูปภาพก็ได้นะคะ 5 ไทยเขียนยังไง มาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ 5 ไทยเราจะเริ่มเขียนตรงนี้ก่อนนะลูก หัวกลมจากตรงนี้ วนขึ้น วนลงค่ะ ลากกลับขึ้นมา วนหัวข้างบน วนไปค่ะลูก แล้ววนลงมา ลากตรงขึ้นไป ก็กลายเป็นตัวเลข 5 ไทยค่ะ ตัวนะคะ ค่ะ เริ่มจากตรงไหนก่อนนะ ใครตอบครูหนูนาได้บ้าง ค่ะ เริ่มจากหัวกลมก่อนค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ เด็กๆสามารถเขียนไปพร้อมๆกันเลยก็ได้ค่ะ ค่ะ ลากตรงนี้วนขึ้นไปค่ะลูก วนขึ้นไปก็กลายเป็นเกิดวงกลมแล้วลากลงมา ตรง เราจะม้วนกลมข้างบนด้วยนะคะ แล้วลากตรงไปค่ะ ก็กลายเป็นเลข 5 ไทย ค่ะ ฝากตัวเลข 5 ไทย ให้เด็กๆฝึกหัดเขียนกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะ ค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
I dropped it, and on the way I dropped.